อุ้ย แมงดา แมงดาแมงดาแมงดาทะเล ล้นถังสีเรียบร้อยนะครับผม นี่นะครับตัวใหญ่อยู่นะครับหอยสังแดง ผมพอแล้วนะครับผมเดี๋ยวผมจะกลับแล้วนะครับเพราะว่าเราได้ล้นถังแล้วนะครับผม เราก็จะล้าง ทำความสะอาดเอาโคลนกับเอาทรายออกจากเปลือกเขานิดหน่อยก่อนนะครับให้น้ำใสๆแบบนี้ก่อน สวัสดีครับทุกคนครับผมสวัสดีครับร้านวิถีพาสุขนะครับวันนี้เราพากันลงทะเลอีกแล้วนะครับแล้วก็วันนี้ตอนนี้นะครับเราอยู่กันที่หาดกระทิงลายพัทยานะครับ ตามที่เราสัญญากันไว้นะครับตอนนี้ก็คือน้ำลงนะครับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้านะครับเดือนนี้พฤษภานะครับผม ช่วงเอเวอเรสต์เวลานะครับทุกคนก็จะประมาณสิบโมงกว่าๆจนถึงประมาณ บ่ายสามประมาณนี้นะถ้าเกิดใครอยากจะมาหาก็สามารถลงมาหาได้นะครับแล้วก็เตรียมอุปกรณ์ไว้ให้ดีให้พร้อมนะครับอันนี้เราเดินเข้ามานะครับรู้สึกว่าจะได้เป็นหอยม่วงนะครับผมนี่หอยม่วง หอยม่วงตัวแรกของเรานะครับ หอยสังแดงครับผมอันนี้เป็นหอยสังแดง นี่นะครับอันนี้หอยสังแดงทานได้นะครับรสชาติอร่อยเช่นเดียวกันนะครับผมกรุบๆเหมือนกันนะครับ หาหอยอื่นไม่ได้เราก็หาสังแดงนะครับวันนี้ นี่ครับผมนี่ นี่เป็นแบบนี้จุกจุกก็ใส่ อันนี้เป็น ปูเสฉวนอันนี้ปูเสฉวนนะครับ อันนี้เป็นปูเสฉวนนะครับเห็นไหมด้านในเป็นปู แต่ตัวเป็นหอยสังแดงแต่ข้างในเป็นปูนะครับผม นี่ครับ ที่เป็นดินแบบดำๆแปลกๆก็ลองล้วงๆดู <laughs> อุ้ย แมงดา แมงดานี้ไม่รู้กินได้เปล่าผมเป็นไม่ใช่สายแมงดานะครับผมก็เลยไม่รู้ไหนล่ะ ทุกคนผมเจอแมงดาเนี่ยตัวเริ่มเลย เดี๋ยว ดูดูดู เอเลี่ยน เอเลี่ยน ดูหาง หางเขามีพิษนะครับเนาะน่าจะใช่แหละ ดูเขาเอาหางจิ้ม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  เออแต่เราไม่เอาดีกว่า เราไม่เอานะครับ เดี๋ยวเราปล่อยเขาไป อืม อืม อืมขุดดินให้เขาดีกว่า เงยหน้าขึ้นไปเอออยู่ตรงนี้แหละอ่ะไปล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 ะ ตึ๊ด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 ไปละ ไปนู่นละ แมงดาแมงดาแมงดาทะเล เดี๋ยวเขาก็ไปนะครับไม่เป็นไรปล่อยเขาไป นี่น่าจะใช่ ตัวใหญ่นะครับ นี่น่าจะเป็นอีกตัวนึง ใช่ในมุมเนี้ย นะครับผมได้สองตัวเลยนะครับในหนึ่งตัวนะครับผม หนึ่งตัวนี่ใช่ไหม นี่ก็ใช่นะครับ เดี๋ยวจะมันมีไซส์เล็กอยู่ไหม ตัวนี้มันเล็กไม่เอาครับผมปล่อยไป วันนี้เป็นอีกหนึ่งวันนะครับที่หาหอยสังแดงได้สนุกมากๆเลยนะครับและก็เป็นการหาในช่วงเวลากลางวันด้วยอาจจะด้วยอากาศที่ไม่ร้อนด้วยล่ะครับมาทุกคนหาแป๊บเดียวตอนนี้นี่เกือบเต็มถังแล้วครับ โอ้ ทุกคน เราหามาได้สักระยะหนึ่งแล้วแต่ว่าเราไม่ได้หาไกลหาอยู่จุดเดียวนะครับก็ได้เกือบเต็มถังละโอ้ถือว่าวันนี้เราโชคดีได้หอยสังแดงนะครับเพราะว่า เรากะว่าเราจะเดินหา หลายๆอย่างไปแต่ว่าเราเจอแต่หอยสังแดงก็ถือว่าเป็นความโชคดีของเรานะครับผม กลุ่มเดียวเลยไม่ได้ไปไหนเลยนะครับแค่มุมเดียว ไปครับผมว่า ผมพอแล้วนะครับผมเดี๋ยวผมจะกลับแล้วนะครับเพราะว่าเราได้ล้นถังแล้วนะครับผมหาอยู่ที่บริเวณนี้บริเวณเดียวเลยครับไม่ได้ไปไหนนะครับหากับป้าสองคนนั้นนะครับ อยู่กันสองคนกับคุณป้าคุณป้าก็ได้เยอะมากได้เยอะกว่าผมอีกนะครับผม ผมก็หาบริเวณนี้ นี่ ล้นถังสีเรียบร้อยนะครับผมเดี๋ยว เราจะเดินขึ้นเดินกลับแล้วเพราะว่า จะเดินกลับแล้วเพราะว่าเดี๋ยว มันเหนื่อยนะครับมันหนักแล้วก็มันเดินไกลมันก็จะเหนื่อยเกินไปนะครับ หนัก เอาจริงๆคือยังเหลืออีกค่อนข้างที่จะเยอะมากๆนะครับผมแต่ว่าพอละ เอาแค่นี้แหละ โลภมากเดี๋ยว เดี๋ยวเรายกขึ้นไปไม่ได้นะครับทุกคน มีอีกเยอะ เหลืออีกเยอะเอา โอเคมีอีกเยอะแล้วก็เหลืออีกเยอะนะครับแต่ว่า ไม่เอาละ ไม่เอาแล้วนะครับเหนื่อย หนัก กลับดีกว่า ทุกคนครับเรากลับมาถึงบ้านแล้วนะครับผมตอนนี้ ร้อนมากนะครับผมถึงว่าถึงแม้วันนี้จะไม่มีแดดแต่ก็ถือว่าอากาศก็ค่อนข้างร้อนแล้วก็อบอ้าวนะครับแล้วก็หอยที่ผมได้วันนี้นะครับก็หลักๆก็จะเป็นหอยสังแดงนะครับผมที่ทุกคนได้เห็นนะ แล้วก็ได้เยอะมากนะครับแต่ว่าเอาไม่หมดนะครับทุกคนก็จะมีคุณป้าคนหนึ่งที่หาอยู่ข้างๆกันนะครับคุณป้าก็ได้เยอะมากเช่นเดียวกันผมก็ได้ ถือว่าเต็มถังสีเลยนะครับก็เลยต้องรีบขึ้นมานะเพราะว่าพอแล้วเหนื่อยเดี๋ยวเราลงไปลึกแล้วเวลาถ้าเกิดน้ำหนักมันเยอะมันแบกขึ้นมามันเหนื่อยนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันว่าได้เยอะแค่ไหนได้เยอะจริงหรือเปล่านะครับ นี่นะครับเราก็จะมาจับคัดแยกนะครับผมออกใส่กระมังไว้สำหรับล้างนะครับหอยสังแดงนะครับผม ล้างทำความสะอาดก่อนแล้วค่อยต้มนะครับสำหรับหอยสังแดงนี้ไม่จำเป็นที่จะต้องแช่น้ำนะครับผมก็คือล้างทรายล้างโคลนออกแล้วก็ต้มได้เลยนะครับเพราะว่าเราก็จะเก็บแค่หัวเขาไว้นะครับผมที่สามารถเอาไว้ทานนะครับผม เราก็จะล้าง ทำความสะอาดเอาโคลนกับเอาทรายออกจากเปลือกเขานิดหน่อยก่อนนะครับให้น้ำใสๆอย่างนี้ก่อน แล้วเราค่อยต้มนะครับ นี่นะครับและนี่ก็คือหอยสังแดงที่เราได้วันนี้นะครับผม หอยสังแดงนี้ก็ผมก็ไม่ได้เอามาทำอาหารเลยทันทีนะครับทุกคนผมก็จะเอามาต้มนะครับแล้วก็เก็บไว้ในตู้ฟรีซเป็นการถนอมอาหารไว้กินนานๆนะครับเวลาจะกินเราค่อยออกมาทำนะครับสามารถทำได้หลากหลายเมนูนะครับผมทานกับส้มตำก็อร่อยนะครับผม เยอะมากๆเลยนะครับวันนี้เก็บสนุกมากแล้วก็เราก็คัดเอาแต่ตัวใหญ่ๆนะครับผม สนุกสนานไปด้วยกันหวังมากทุกคนจะชอบนะครับฝากกดติดตามกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ช่องรันวิถีพาสุขด้วยนะครับแล้วหวังว่าเราจะได้เจอกันในคลิปถัดไปนะครับสำหรับใครที่อยากพูดคุยก็ร่วมพูดคุยได้โดยการเม้นผ่านใต้คลิปนี้นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ